สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ลำเพลินวงศกรคนนี้ก็ฮอตไม่แผ่วจริงๆ ซิงเกิลก่อนหน้านี้หอมแก้ม ยัง on chart ทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่เลย ล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่อีกแล้ว ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของลำเพลินนะครับก็ต่อจากหอมแก้มก็คือเพลงโสนฮอตตีสองนะครับเป็นจังหวะมันๆนะครับเป็นเพลงปิดท้ายของอัลบั้มนี้นะครับผมก็ อยากฝากพี่น้องนะครับเขาไปฟังไปเบิง MV ไปฟังเพลงกันเลยครับผมให้ติดชาร์ตคือจังเพลงหอมแก้มเนี่ยนะครับผม แล้วก็งานละครนะครับผมละครกำลัง on air อยู่นะครับทางช่องวัน31นะครับผมก็ชื่อละคร ดอกหญ้าป่าคอนกรีตนะฮะก็เป็น มีชื่อว่ากวินนะฮะเป็นหนุ่มตามฝันนะครับจะเป็นนักร้องแล้วก็ไปสมัครนู่นนี่นั่นเพื่อจะเป็นนักร้องแต่ว่า ความฝันก็ยังไม่ถึงฝั่งสักทีเราก็ต้องไปทำงานร้องเพลงตามร้านอาหาร
น้องเบลไหม
น้องเบลฮะ
มีเขินใช่ไหม
ก็มีบ้างเป็นบางฉากนะครับเพราะฉากส่วนมากจะได้ไปช่วยกันมากกว่า ไปช่วยเขาเพราะว่าเขาโดนรังแกบ่อยชื่นชอบในละครแบบละคร แสดงตัวตนเป็นของเฮาแล้วก็เป็นอีสานบ้านเฮาแบบเบ้าภาษาบ้านเฮาครับผมโอเคมากผมชอบเอาจริงผมเล่นได้หมดเลยนะใครที่เคมี แบบ คุยแต่ต้องคุยเป็นภาษาอีสานของผม เล่นง่าย
แบบตัวร้ายเล่นไหมตัวร้าย
ตัวร้ายน่าจะไม่ค่อยถนัดครับเราเพิ่งกับฝากผลงานในด้วยครับผมเพลงนะครับผมทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official เข้าไปนะครับฟังเพลงลำเพลินมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ละครนะครับดอกหญ้าป่าคอนกรีตนะครับทางช่องวัน31ครับขอบคุณครับ
เรียกว่ามีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามเพียบ ทั้งงานเพลงงานละคร FC บอกถูกใจสิ่งนี้ค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย